เราต้องตั้งใช่ไหมนี่
เอาเลย
คือแข็งเดียว
เอาแล้วนะ
คุณภาพคุณกำลังถ่ายทอดสด
ได้แล้วใช่ไหมแม่นุ่น
ได้แล้วได้แล้ว
พี่ไม่นั่นเลย
ไม่มีใครเข้ามาดูหรอกแต่ว่าตั้งเอาชั่วโมงเอา
ทำไมมันต่ำจังเอาขึ้นสูงกว่านั้นได้ไหม
พอดีกับหนูแล้วพี่ เฮ้ย หนูลองดูอะ
เรา เราอย่าหวังเอาเวลาเราไลฟ์สดเราผ่านเขตแล้วนะ เราต้องหวังเอาผู้ติดตามเพิ่ม
ก็นั่นแหละนั่นแหละ <laughs> เอ๊
หนูว่าจะใช้ตัวนั้นกำลังจะเอา
จะได้พอห้าคนไหมอะ
ไม่มีคลิปให้ถ่ายก็จะลอง
มาใช้
ใช่
นั่นดู
ขายแล้วไม่มีตังค์จ่ายชาวบ้าน
จะให้สัมภาษณ์อะไรเกี่ยว
ไปไง
จักแล้วนี่
ขอสักคลิปหน่อย โอ้
ตั้งท่าอย่างดีเลยใช่ไหม
ตั้งได้อย่างดี
หามันตั้งไม่ได้อ่ะ
ไอ้พวก ยังดังอยู่อย่าว่าออกทีวีทุกวันออกทีวีทุกวัน
เออนั่นแหละ
ออกทีวี
ออกทีวีทุกวัน
ของอร่อยคลิปเหรอ
นะ
ของอร่อยคลิปเหรอ
โอ้ อะไร พี่เป้นี่มีพี่อ๋อนี่ พี่กัปตันนี่ อยู่3-4 คนนี่แหละออกทีวีทุกวันช่วงนี้นะ
อ๋อ12 คนใช่ไหม12 คนเนี่ย
ไม่ติดใช่ไหม
ไม่เกี่ยว
12ไม่ติดเนาะ
ไม่เกี่ยวเพราะว่า ไอ้ที่ออกนี่คือแบบไอ้ที่เขามานะเขาจะมา
อ่า
เสิร์ชเอาซื่อๆนะ
อ่ะรถตู้นะเจ้ามันอยู่ในนั้นไหม
12 คนเนี่ยนะ
ติดไหม
ผมไม่ได้ยึดกลุ่มผมไม่ได้ยึดกลุ่ม
<laughs> เหรอ
12 คน
เห็นเขาตั้งไว้เนาะไอ้วันนั้นน่ะไอ้เขาบอกว่า
วันที่ตัดต้นไม้อ่ะ
และวันนั้นล่ะผมมาสาย
คุ้นๆอยู่นะคุ้นๆอยู่นะ
ผมมาสาย
โอ้ยอันไหนคลิปแดงก็สั่งที่หลังจาก
ตั้ง
10 โมงลงมาน่ะสิบ่เคยมีพี่เป้เพราะว่าพี่เป้มาถึงนี่10 โมงทุกวัน
อ๋อ
ไม่ทัน
<laughs> คุ้นอยู่นะ
แล้วก็คลิปไหนก็ช่างที่เลย3 โมงขึ้นไปอ่ะก็สิบ่มีพี่เป้เพราะ3 โมงพี่เป้กลับแล้ว
ใช่เหมือนกันวันนั้นถ้าพี่อยู่ค่ำก็โดนเหมือนกันเลยเราต้องช่วยเนาะแต่ว่าลากไม้น่ะ
ไม่ลากไม้เอาตอนเช้าเลยเช้าตู
เหรอ
จ้า
เช้าเหรอไม่ใช่เย็นใช่ไหม
เช้าเช้า
เช้าแสดงว่าพี่ก็ยังไม่มา
มันไม่ มันมีตั้งหลายช่วงตอนที่เขาตัดน่ะมันวันนั้นน่ะโทรศัพท์มีปัญหานั่งอยู่ตรงนั้นน่ะเขาตุ้มแล้วเขาก็ลากกันน่ะ
เหรอ
ตอนเช้า
เฮ้ยได้ไง
ถามตาม
มันไม่ใช่ขาตั้ง
มีคนดูไหมจะดี
ไม่มี
ซีเหรอ
ผ่านไปครึ่งปี ผ่านไปครึ่งปีนะ
นั่งไลฟ์อยู่บ้านยังได้เยอะกว่านี้อีกนะนี่เมื่อยคือมา
ใช่น้องเป้เนี่ยมีคนดูเยอะอยู่ไลฟ์บ้านอ่ะไอ้ไลฟ์อยู่บ้านอ่ะ2,000 3,000 5,000โอ้พี่ก็เข้าไปดูอยู่ด้วยนะ ไปดูประจำอยู่
บ้านอยู่ที่ไหน บ้านเป้อะ
อยู่อันธาตุพนม
โอ้ยที่หาดพนมนี่ไก่นี่มันบอก
ได้เปลี่ยนเอาเลย
พี่มาตะกี้จะเสื้อบ่พี่มาขึ้นเธอมามีเธอมีสี่หาคนนี่แหละ
เป้
พี่มาแล้วพี่กับโผล่แน่บ่โผล่แน่นะ
นั่งเชียร์เอา
พี่มาถามว่า เน็ตอยู่ที่มันฟรีไวไฟอยู่บ่ลุงพลละตอบพี่แบบซาใจซาใจ
ตั้งเลยเล่น
เขียน ไม่พี่เป้
นั่งเกียร์เราก็อยู่ในอวยแล้ว
ตอนหนูอยู่บ้านหนูดูพี่เป้คุยอ่ะ สนุกมันมากเลย
แม่น้องเป้จะมีข่าวแบบประเด็นมาเล่าทุกวันเลยเนี่ย เนาะ <laughs> มีเรื่องมาเล่ากับ FC ประจำนั่นแหละเออนั่นแหละ
หนูยิ่งกว่า หนูยิ่งกว่าสายสืบอีก แต่ละวี่แต่ละวัน
อย่างเราได้ขึ้นไลฟ์สดเราไม่รู้จะพูดอะไรกับ FC ไง
ไอ้
ถ้าเขาไม่คอมเมนต์มา
ที่เขาไปวังน้ำเขียวล่ะ
อืม
รู้คนแรกก็พี่เป้นะ
อ่า
พอแต่ว่าทนายตั้มโทรศัพท์คุยกับลุงพลปุ๊บเสร็จปุ๊บทนายตั้มโทรหาพี่เลยพี่เป้ไปเลยนะอย่าบอกใครนะ
อืม อ่า อ่า
มาบอกให้กูคันปาก
<laughs>
กูอยากพูดแล้วแต่ว่า ทนายตั้มน่ะโทรหาพี่เป้เลยนะ กับแอนนากับน้องเต้น
เขาแกล้งหรือเปล่ารู้ว่าไม่ไปเขาก็เลยแกล้งนะ
กับ เจ้าของรีสอร์ทนะ
อืม
แกล้งให้คันปาก
แกให้คันปากเฉยๆ
นกฮูก
คันปากเราพูดดิ
อืม อยากให้ จิ๊บไม่เขารู้อยู่ว่าพี่เป้จะต้องแบบ
ไม่ไป
มีออกมาอย่างนี้ไงแบบว่าแล้วคนก็ติดตามอะไรเงี้ยเฮ้ยอะไรอย่าพูดนะเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดอะไรอะไรเงี้ย
ต้องออก
จะไลฟ์สดแล้วนะคันนี้ใครจะพูดอะไรระวังเด้อ
นะ
<laughs> อิ๊ว
มันโจรเลยนั่นเห็นไหม
ทำไมไลฟ์ต้องปิดหน้าปิดตากูคิดท่าไม่ออก คิดท่าไม่ออก
สวัสดีค่ะคุณป้า หนูได้โทรศัพท์มาใหม่นะคะ หนูก็เลยลองไลฟ์ดู หนูจะไปนั่งอัดคลิปขอบคุณผู้ช่วย โอ้ วันนี้บ้านลุงพลก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้เจออะไรนะที่ยิ่งใหญ่มากๆเลย เดาราคาไม่ถูก
เจออะไร
หนูไม่มีขาตั้งกล้อง
ไม่ยืมมาไหมเนี่ย
ไม่ พี่ไลฟ์ให้หนูมา5,000
ไป 2,000
คนเลยหนูจะมาลำเนี่ยเร็วๆสาวอะไรนะนางรำสกลนค
เนี่ยกำลังขึ้นเนี่ย อ๋อ
ร
พี่มองไปพี่นึกว่าพระมายืน
อย่า พี่หนูตั้งกันแล้วนะ มันไม่ได้นะ
หมุนติ้วติ้ว
มันต้องตั้งในที่เรียบๆไง
เน็ตก็สัญญาณไม่ดี นี่มาแล้วนะครับ
ว่าสิไปเฝ้าสำนักงานเปิดวันเด้อ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ก๊อกนิวก็อยู่ที่ตลาดน้อยบ้านลุงพลนะครับ
มีการพูดเหมือนพระเหมือนพระ
เข้ามา ทักทายเข้ามาคุยกันได้นะครับ ตอนนี้บรรยากาศตลาดน้อยบ้านลุงพลก็ มี FC มาบ้างครับ ลุงพลไม่อยู่นะครับลุงพลป้าแตนไม่อยู่ลุงพลป้าแตนไปงานแต่งงานนะครับ
จะไปเปลี่ยนเสื้อด้วยเสื้อตัวนี้ดูดิ ดูดิ ข้างในมันเป็นหนัง
บรรยากาศก็ มี FC มา
ข้างในมันเป็น
คึกคักเป็นช่วงๆครับ
เมื่อกี้ใส่กันนะเหงื่อ เปียกหมดเลย ไม่เปลี่ยนเป็นผ้า ผ้ามันยังจะซับเหงื่อตอนนี้มันเป็นหนังมัน
ที่จะร้อน
มันตั้งไม่ได้เนี่ย
ตอนนี้แม่นุ่นก็เนี่ย แม่นุ่นไปอยู่นั่นแหละ
สวัสดีค่ะ
แม่นุ่นชาแนลนะครับฝากช่องแม่นุ่นชา